สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 5 มิถุนายนค่ะนำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ส่วนความฝันท้ายๆคลิปจะเป็นความฝันในคืนวันที่ 6 ที่ท่านผู้ชมต้องการความฝันวันต่อวัน ที่ต้องการความฝันปัจจุบันทันด่วน นางแมไม่สามารถเล่าความฝันให้ฟังได้นะคะ แต่สามารถนำความฝันเก็บความฝันมาฝากท่านผู้ชมให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นตัวเลข 05 ตัวเลข 05 ติดอยู่ข้างโลงศพของเจ้านายของท่าน ซึ่งความจริงแล้วเจ้านายยังสบายดีค่ะ ท่านอายุ 43 ปี เกิดเมื่อพ.ศ. 2523 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองติดคุก ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 30 พ.ศ. 2536 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นผู้ชายคนที่รู้จัก ในฝันเขาขับรถหกล้อ แล้วเอามาจอดอยู่ข้างๆวัด เขาลงจากรถมาเกาะประตูรถอีกฝั่งหนึ่ง แล้วรถก็ไหลถอยหลังเข้าวัด ชนของในวัดพังเสียหายยับเลย ความจริงแล้วผู้ชายที่ท่านฝันถึง เขาไม่มีรถหกล้อ แต่มีรถกระบะ ทะเบียน 8995 เลขที่วัดที่ท่านฝันถึงคือเลขที่ 38 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นรุ่นน้องที่เคยรู้จัก ฝันว่าขับรถไปกับรุ่นน้อง แล้วน้องก็พูดบอกว่า หวยออกแล้วนะ 3 ตัว ตัวเลขที่น้องบอกคือ 708 แล้วความจริงท่านผู้ฝันได้ทักหาน้องเขา และได้เล่าเหตุการณ์ที่ฝันถึงให้ฟัง น้องเขาบอกว่าน้องเกิดวันที่ 7 เดือน 8 พ.ศ. 2538 ซึ่งตัวเลขวันเดือนปีเกิดของน้อง ลักษณะคล้ายๆกับตัวเลขที่น้องบอกในฝันเลย ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่ามีรถหกล้อขับผ่านหน้าบ้าน ซึ่งในฝันรถบรรทุกหนักมากเลยกำลังจะขึ้นเนินที่สูง แต่ว่ารถขึ้นไม่ไหว รถถอยหลังชนกับเสาไฟฟ้าล้ม แล้วเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดลงมาเป็นแถว จนถึงหน้าบ้านของท่านผู้ฝัน ทับหลังคาบ้านจนทะลุเลย บ้านเลขที่ที่ท่านฝันถึงคือบ้านเลขที่ 27 หมู่ 7 ความจริงแล้วท่านผู้ฝันไม่ทราบรถที่ฝันถึง แต่รถของท่านผู้ฝันจริงๆ คือทะเบียน 4764 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าตัวเองถูกหวย แต่ในฝันท่านจำตัวเลขไม่ได้ว่าถูกตัวเลขอะไร จำได้และมองเห็นเป็นจำนวนเงินที่ได้ในฝัน ซึ่งท่านมองไม่ค่อยชัด น่าจะเป็นจำนวนเงิน 172 บาท หรือว่าเป็น 192 บาท ซึ่งท่านมองไม่ค่อยชัด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านเผลอหลับแล้วฝันคล้ายๆเห็นหนอนสีขาวอยู่ในร่างกายเยอะเลย ท่านผู้ฝันเอามือบีบและหยิบหนอนออกมาทีละตัว จากนั้นตัวของท่านมีน้ำเหลืองไหลออกมาด้วย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 1 เดือน 10 พ.ศ. 2539 เลขท้ายบัตรประชาชนของท่านผู้ฝันคือ 412 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคุณพ่อขับรถแล้วถูกเผาไหม้หมดเลย ในฝันมีคนมาดูคุณพ่อเยอะมาก ต่อจากนั้นท่านยังฝันต่อว่าคุณพ่อเป็นอะไรสักอย่าง แล้วป้าคนที่รู้จักเอาพวงมาลัยไปบน และให้คุณพ่อไปแก้บนเยอะมากๆเลย ความจริงแล้วคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านเกิดวันที่ 25 เดือน 2 พ.ศ. 2516 รถที่คุณพ่อขับในฝันท่านไม่เห็นทะเบียน ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกบอกว่าฝันยาวมากเลย ท่านขอเล่าสั้นๆ ตัดมาเฉพาะที่ว่าท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นมีสิงโตเดินอยู่บนท้องฟ้าตัวใหญ่มากเลย จากนั้นมองลงมาที่พื้น เห็นมีควายหนึ่งตัว แต่มีสามหัว กำลังจ้องมองมาที่ท่านผู้ฝัน ท่านกลัวจึงวิ่งหนีกลับขึ้นรถทะเบียน 5057 จากนั้นจึงได้ฟังเขาประกาศว่าลอตเตอรี่กำลังจะออกแล้ว ตัวเลขที่ท่านได้ยินในฝันคือ 091 ฝันต่อมานะคะ เป็นความฝันสุดท้ายของคืนวันที่ 5 มิถุนายน ที่นางแมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ล้างตู้เย็น และมีแกงเลียงกุ้งสด ท่านผู้ฝันได้เอามากิน มีกุ้งตัวใหญ่สองตัว จากนั้นจึงได้เดินไปนอกบ้าน เห็นบ้านหลังหนึ่ง ท่านผู้ฝันเห็นยายแก่คนหนึ่ง นั่งคุยกับใครก็ไม่รู้ ท่านมองหาไม่เจอ จากนั้นท่านจึงถามคุณยายว่าคุยอยู่กับใคร คุณยายชี้ไปที่กล่องไม้ แต่มีเสียงคน แล้วที่แปลกคือเสียงคนยังพูดกับคนฝันว่า อ้าว หนูน้อย เธอได้ยินเสียงฉันด้วยหรือ จากนั้นท่านผู้ฝันจึงถามเขาในฝันว่า เป็นอะไรตายคะ ทำไมมาอยู่บ้านหลังนี้ กล่องไม้กล่องนั้นตอบกลับมาเป็นเสียงผู้หญิงบอกว่า ถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้เมื่อตอนอายุ 65 ย่าง 66 ปี จากนั้นท่านผู้ฝันจึงสะดุ้งตื่น ท่านผู้ฝันท่านอายุ 43 ปี ตัวเลขที่ท่านชอบคือ 87065 ความฝันหลังจากนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 6 มิถุนายน ที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องการความฝันเร็วที่สุดนะคะ นางแมสามารถนำความฝันมาเสนอต่อท่านผู้ชมได้ แต่ไม่สามารถเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ ณ ตรงนี้ด้วย ความฝันและตัวเลขที่นางแมนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เพื่อสนับสนุนตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบ และเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะ นางแมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่แสดงความห่วงใยนะคะ นางเมย์ยังสบายดีค่ะ อาจจะเหนื่อยไปบ้าง เพราะว่านางเมย์ต้องตื่นมาทำคลิปในเวลาตี 2ของเมืองไทย ถึงประมาณตี 4ค่ะ จากนั้นจึงได้นอนต่ออีกครั้ง เพราะว่าจะได้มีเสียงรบกวนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ